ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นกับของน้าฟิลิปนะครับ แล้วก็หลานๆวงการมายากลหน้าใหม่ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้น้าฟิลิปก็มีเรื่องบางเรื่องอยากจะมาเตือนหลานๆนะครับ เพราะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับวงการมายากลนะครับ หากมีใครนะครับมาติดต่อขอเช่าอุปกรณ์มายากลนะครับ ก็หลานๆก็ควรจะนะครับ ต่อไปนี้ให้ทำสัญญาเขียนไว้เลย เอาไปทำอะไรนะครับ แล้วก็ระบุไว้เลย ห้ามเอาไปเฉลยมายากลเด็ดขาดนะครับ จะได้ไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เรื่องไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นนะครับ ก็มีผู้ติดต่อรายหนึ่งนะครับ มาติดต่อเด็กหน้าใหม่นะวงการมายากลรุ่นหลานๆนะครับ ขอเช่าอุปกรณ์ใหญ่ๆนะครับ หลานคนนี้นะฟิลิปจะสมมุติให้ชื่อว่าอ่านายเอแล้วกันนะครับเอก็บอกว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับทางผู้ติดต่อมานะครับ ก็บอกว่าจะเอาไปถ่ายโฆษณาเกี่ยวกับสินค้านะครับ ก็ทราบว่ามีอุปกรณ์หลายชิ้นนะครับ ที่นาลิปทราบนะครับ ชุดใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ก็ตกลงวันถ่ายทำก็ไปถ่ายทำกันนะครับนายเอก็ไปควบคุมการถ่ายทำทุกอย่างนะครับ ก็จ่ายเงินกันมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องก็มาก็มาแดงขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า หลังจากที่เขาโปรโมทเทปขึ้น YouTube นะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นการเฉลยมายากลทั้งหมดทุกชุดที่ออกไปแสดงเฉลยหมดยอดวิวเป็นล้านวิวเลยครับ โอ้สะเทือนถึงวงการมายากลนะครับ สะเทือนถึงสมาคมมายากลไทย สะเทือนถึงจิตใจของนักมายากลไทยนะครับ ที่อยู่ๆก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ก็สืบสานเล่าเรื่องมาก็มารู้ว่านายเอเป็นคนที่เช่าอุปกรณ์มายากลนะครับ ก็น้าฟิลิปก็มีโอกาสคุยกับนายเอนะครับนายเอก็เล่าให้ฟังว่าก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยนะครับ ตอนก็มาติดต่อก็เป็นการติดต่อกันว่าจะเอาไปทำถ่ายทำโฆษณาสินค้าแค่นั้นเองนะครับ ตัวเองไม่มีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ก็ทางสมาคมมายากลตอนนี้นะครับ ก็พยายามทำหนังสือไปเพื่อที่จะระงับนะครับ ไม่ให้เกิด ไม่ให้เขานะครับ ให้เขาลบคลิปจาก YouTube ทิ้งไปนะครับ จะเป็นยังไงในอนาคตนะครับเดี๋ยวนาลิปจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่คือตอนนี้สิ่งที่นาลิปสิ่งที่นาลิปอยากจะพูดก็คือ ต่อไปถ้าเกิดปัญหาแบบนี้มีใครมาขอเช่าอุปกรณ์มายากลหลานๆต้องพึงระวังนะครับ เซ็นสัญญาให้เรียบร้อยเลยทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ ห้ามเฉลยมายากลเด็ดขาดด้วยนะครับป้องกันเอาไว้ป้องกันตัวเราไว้ป้องกันสมาคมเอาไว้ป้องกันอาชีพของเราไว้นะครับเราต้องรักอาชีพของเรานะครับเพราะว่านักมายากลก็มีจรรยาบรรณนะครับที่สำคัญคือห้ามเปิดเผยความลับของการแสดงนะครับ เราไม่รักในอาชีพของเราแล้ว แล้วเรามาเป็นนักมายากลทำไมครับเราต้องปกป้องถามว่า แล้วนายเอ จะรับผิดชอบหรือไม่ที่เขาเอาไป เผยแพร่ นะครับ ไปเฉลยแบบนี้ ถามนลิตถ้านลิตเป็นนายเอนะครับ ทางด้านของจริยธรรมแล้วนะครับนลิตก็จะต้องมีจิตสำนึกนลิตโวยเลยครับจะต้องไปโวยผู้เช่าเลย นะครับอย่างอันดับแรกนลิตต้องไป แจ้งความเลยนะครับถึงแม้จะเป็นเพียงคำพูดนะครับนลิตก็จะแจ้งความ กับแจ้งความก่อนเลยอันดับแรกนะฮะ ส่วนเรื่องต่อไปก็ค่อยว่ากันนะครับ คือนลิตไม่ยอมนลิตก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบเพราะนลิตเป็นผู้ให้เช่าอุปกรณ์ นะครับซึ่งเขาเอาไปทำแบบนี้นะครับไม่ตกลงตามสัญญาที่คุยกันตอนแรกนะครับ นะฮะถ้าถ้าสมมติว่าเป็นนลิตนลิตก็จะทำแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าวงการมายากลล่ะ นักมายากลก็เป็นยังไงครับนักมายากลเขาก็ทุกคนเขาก็เป็นห่วงกันนะครับไม่มีใครที่จะ ไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีเหตุการณ์เฉลยมายากลนะครับ พวกเราก็จะต่อต้านนะครับ ก็นลิตก็ มาเตือนนะครับหลานๆทุกๆคนในวงการมายากลหน้าใหม่ๆนะครับ ขอร้องนะครับให้พึงระวังหากใครมาเช่าอุปกรณ์ต่อไปนี้ เซ็นสัญญากันก่อนนะครับเอาไปทำอะไรและก็ระบุเลยห้ามเอาไปเฉลยนะครับว้าวนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่นลิตนำมาเตือนหลานๆนะครับ ก็อยากให้หลานๆนะครับ ดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกในทางที่ดี นะครับเราเป็นนักมายากลเราต้องรักอาชีพของเรานะครับวันนี้นลิตลาไปก่อนเย้สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สนับสนุนโดยนางฟ้ามายากลจัดเลี้ยงเรียกนางฟ้ามายากลเลยศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สอง สาม สี่ ห้า สวยๆแบบนี้ไม่จ้างหรือไง
สาวต้องรอคอยอายต้องรอคอยอายเอ้าต้องรอคอยอายเต่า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 โอ้เต่าเอ้ย เต่าเอ้ย เต่าเอ้ยเต่ เต่าเต่าง้อยหายไปใส่พี่เมสิเลละเด้อให้สิเลอจะได้ละเอออำเภอเดียวกันนั้นคนใจน้องคู่ ขอสองเฮาเพียงคู่พี่เรา ขอสองเฮาเพียงคู่พี่เราพนมมือกราบลง ขอโชคที่เต่างอย สาวต้องรอคอยอ้ายเฮ้ยต้องรอคอยอ้ายมาต้องรอคอยอ้ายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื่อมคลายมาลายท้อถอยชายคนเดียวเที่ยวกินหอดจนจอยหัวใจสวอยมือไอ้งอยลอยลม จากสกลเมืองนองฮาลม จากสกลเมืองนองฮาลมลอยน้องระเทอ มเฮินพบน้ำตาย้อย ส่งหัวใจตามจะเข้าพัวพานวัดปาฏิหาริย์พระแดงนางอาย องค์พระจีเมตำนานบังไฟ ช่วยดลใจอายคิดฮอดคนคอยเอวมา สาวต้องอ้อยใจตา อายบ่จำสัญญาวางลอย แม่พะวางพังลงมาลงลอย แม่พะวางพังลงมาลงลอยว่าต้องอ้อยอ้อยจะ ให้อายเคินบ้านเฮา และหน้าเวทีเตรียมตัวมา สาวต้อง